ขอบพระคุณท่านประธานครับ พลอากาศตรีนายแพทย์เฉลิมชัยเครืองามสมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับ ใช้เวลา 8 นาที ผมจึง ลงในประเด็นเดียวที่ผมจะอภิปรายคือเรื่องของงบกลาง สืบเนื่องจากผมมีความสนใจ ในขั้นตอนการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งทุกท่านทราบดีว่าสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาในวาระ2แล้วได้มีการตัดลดงบประมาณของปี 65 ลงมาประมาณตัวเลขกลมๆประมาณ 16,300 ล้านเศษๆ ตัวเลขกลมๆนี้ ผลที่เกิดขึ้นก็คือ สภาผู้แทนราษฎรมีมติกรรมาธิการนะครับได้มีมติที่จะใส่งบประมาณที่ตัดมาแล้วเนี่ย 16,000 ล้านกลมๆเนี่ย ลงไว้ในงบกลาง เป็นมติ ที่ มีปัญหาในครั้งแรกมีความขัดแย้งกันแต่ในที่สุดได้คำชี้แจงว่า ผลของการพิจารณางบประมาณนั้นสืบเนื่องจากงบประมาณที่เราเห็นผมก็ได้ไปอ่านดู ได้เห็นเลยชัดเจนว่างบประมาณของปี 65 นั้น ซึ่งปฏิทินนั้นมีการปฏิทินงบประมาณนั้นมีการพิจารณามาตั้งแต่ เดือนตุลาคมปี 63 ตอนนั้นเนี่ยโควิดเกิดมาตั้งแต่ต้นปีแล้วแล้วก็สถานการณ์คลี่คลายลงไปได้มากแล้วตัวเลขเนี่ยเป็นศูนย์อยู่หลายเดือน ผมไม่บอกว่าเป็นความบกพร่องหรือเป็นความประมาทของ ผู้จัดทำงบประมาณ พิจารณาแล้วเนี่ยงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับโควิด -19 เนี่ย แทบจะไม่ได้ใส่อยู่ในหน่วยรับงบประมาณแห่งใดเป็นพิเศษเลยเพราะฉะนั้น กรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรจึงใส่งบประมาณในส่วนนี้เนี่ยลงไว้ในงบกลาง ท่านประธานครับ เรามาดูในพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณปี 2561 มาตรา 15 งบประมาณรายจ่ายงบกลางได้แก่งบประมาณรายจ่ายที่ตั้งไว้เพื่อจัดสรรให้แก่หน่วยรับงบประมาณใช้จ่าย โดยแยกต่างหากจากงบประมาณรายจ่ายของหน่วยรับงบประมาณ และให้มีรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นด้วย ผมขีดเส้นใต้คำว่า และให้มีรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นด้วย ขอสไลด์ต่อไปครับ เพื่อให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติ วินัยการเงินการคลังปี 2561 ซึ่งพูดถึงงบประมาณรายจ่ายงบกลาง ที่เกี่ยวข้องกับรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น ซึ่งระบุไว้นะครับในมาตรา 20 วงเล็บ 6 ว่าให้ตั้งได้เฉพาะเพื่อวัตถุประสงค์ในการป้องกันหรือแก้ไขสถานการณ์อันกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชนความมั่นคงของรัฐ การเยียวยาหรือบรรเทาความเสียหายจากภัยพิบัติสาธารณะร้ายแรงและภารกิจที่เป็นความจำเป็นเร่งด่วนของรัฐ โควิด -19 เป็นความภาวะที่เป็นภัยพิบัติสาธารณะอย่างหนึ่งและเป็นความจำเป็นเร่งด่วนของรัฐ เพราะฉะนั้นผมเห็นด้วยและขอบคุณสภาผู้แทนราษฎรที่ท่านมีมติในที่สุดอนุมัติที่จะให้ใส่งบที่ตัดมาจากส่วนราชการต่างๆนั้น 16,000 ล้านนี้ใส่ไว้ในงบกลาง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ท่านใส่ไว้ไม่ได้ไปเพิ่มในส่วนของงบ ในข้อสุดท้ายที่เรียกว่างบฉุกเฉินกรณีงบสำรองจ่ายกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น แต่ท่านได้ไปใส่ไว้ เป็นพิเศษ ใน มาตรา 6 ท่านเพิ่ม 3/1 เข้าไป หัวข้อของ 3/1 ในมาตรา 6 หมวด 6 งบประมาณรายจ่ายงบกลางเป็นดังนี้ครับท่านประธาน ค่าใช้จ่ายในการบรรเทาแก้ไขปัญหาและเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบ จากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป็นการเพิ่มพิเศษขึ้นมา ไม่ได้อยู่ในงบเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าเจตนาของสภาผู้แทนราษฎรนั้นท่านต้องการให้นำเงิน 16,000 ล้านเศษๆนี้ตัวเลขกลมๆนี่นะครับไปใช้จ่ายเพื่อกรณีที่เกี่ยวข้องกับโควิด -19 เท่านั้น ขีดเส้นใต้คำว่าเพื่อกรณีที่เกี่ยวข้องกับการบรรเทาปัญหาแก้ไขเรื่องของโควิด -19 เท่านั้น แต่สิ่งที่ผมกังวลและผมไม่สบายใจขออนุญาตฝากท่านประธานไปยัง กระทรวงการคลังและเจ้าหน้าที่ที่ท่านมา เป็นผู้แทนมารับฟังการอภิปรายของวุฒิสภา ท่านประธานครับ ปรากฏว่าผมฝากทางกรรมาธิการของวุฒิสภาด้วยนะครับ ในรายงานของ คณะกรรมาธิการวิสามัญ ผมเพิ่งอ่านเมื่อคืนนี้ก็ตกใจแล้วก็กังวลจึงเจตนาที่จะอภิปรายเรื่องนี้โดยเฉพาะ พลิกดูเอกสารหน้า 419 ถึงแม้ว่าจะเป็นเอกสารของสภาผู้แทนราษฎรแต่ว่าวุฒิสภามีหน้าที่จะอภิปรายสนับสนุนหรือคัดค้านหรือแสดงข้อสังเกตแสดงเหตุผลวิเคราะห์ประเด็นต่างๆความเห็นผมเป็นความเห็นส่วนตัวแม้จะไม่เหมือนกับความเห็นของสภาผู้แทนราษฎร ท่านประธานครับ ปรากฏว่าในหน้า 419 งบกลางเนี่ย สภาผู้แทนราษฎรท่านตั้งข้อสังเกตไว้ ในย่อหน้าที่ 4 ผมอ่านเร็วๆดังนี้ครับ นอกจากนี้หลังจากที่พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ประกาศใช้บังคับแล้ว ขอให้ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณปรับปรุงระเบียบว่าด้วยการบริหารงบประมาณรายจ่ายงบกลางรายการค่าใช้จ่ายในการบรรเทาแก้ไขปัญหาและเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบ จากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 2563 โดยขีดเส้นใต้ครับโดยขอให้ตัดความในข้อ 4 วงเล็บ 1 ออกทั้งหมด ขอสไลด์ถัดไปครับ ท่านประธานครับที่ผมตกใจก็คืออย่างนี้ครับ ผมมาดู ระเบียบ เป็นระเบียบของสำนักงบประมาณระเบียบว่าด้วยการบริหารงบประมาณ รายจ่ายงบกลางรายการค่าใช้จ่ายในการบรรเทาปัญหาแก้ไขปัญหาเยียวยาโควิด -19 ของปี 2563 เพราะปี 2563 นี่เกิดเหตุการณ์ทำนองเดียวกันครับคือมีการตัดลดงบประมาณแล้วเนี่ยเอาไปใส่ไว้ในงบกลางส่วนหนึ่งเหมือนกันเป็นงบ ที่แก้ไขปัญหาโควิด -19 ทางสำนักงบประมาณได้ออกระเบียบมาว่าด้วยการใช้เงินงบกลางที่เพื่อแก้ไขปัญหาโควิด -19 ท่านใส่เอาไว้ ในข้อ 4 แล้วก็มี 4 วงเล็บ ปรากฏว่าในข้อสังเกตของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ท่านบอกว่าให้ตัดข้อ 1 ออก ข้อ 1 คืออะไรครับเพื่อเฝ้าระวังควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อ้าว ท่านไปให้ตัดออก ก็แสดงว่าเหลือเฉพาะวงเล็บ 2 วงเล็บ 3 และวงเล็บ 4 เมื่อดูวงเล็บ 2 วงเล็บ 3 วงเล็บ 4 แล้วต้องขออนุญาตกราบเรียนว่าเน้นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ แต่เราได้ข้อสรุปตรงกันแล้วครับว่า ปัญหาโควิด -19 นั้นน่ะ เป็นปัญหาที่ยืดเยื้อยาวนานแน่ หัวใจสำคัญอยู่ที่การควบคุมป้องกันการแพร่ระบาด ท่านจะเอาเงินก้อนนี้ที่ตัดงบจากไขมันส่วนเกินมาแล้วเนี่ย จะบอกว่าไปช่วยเหลือเยียวยาในเรื่องของเศรษฐกิจอย่างเดียวเนี่ยเป็นไปไม่ได้ครับผมไม่เห็นด้วยผมคัดค้าน จะเอาไปเงินนี้แล้วเอาไปแจกหรือเอาไปทำอะไรเนี่ยต้องเอาไปใช้เพื่อเยียวยาแก้ไขเรื่องของควบคุมโควิด -19 คืออะไรครับขอสไลด์ถัดไป ท่านดูครับ ตัวเลขของโควิด -19 เนี่ยในอาเซียนเนี่ยเราก็ยังน่ากลัวอยู่ การแพร่เชื้อการติดเชื้อยังระบาดในวงกว้างอยู่ อัตราการตายก็ยังสูงอยู่สไลด์ถัดไปครับ แม้ว่ากราฟนี้มันจะเริ่มต่ำลงมาแล้วในช่วงนี้ ขอสไลด์ถัดไปครับ มาดูอิสราเอลเป็นตัวอย่างอิสราเอลแม้ฉีดไฟเซอร์ไป2โดสแล้วเนี่ย curve ของเขาเป็นอย่างนี้และมีแนวโน้มจะเป็น wave 3 wave 4 wave 5ไปตลอด เพราะฉะนั้นเงิน 16,000 ล้านที่ตัดมาจากงบกลางเนี่ยท่านจะเอามาใช้เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวเนี่ยผมไม่เห็นด้วย เพราะเรื่องของวัคซีนเป็นเรื่องมีความจำเป็นเร่งด่วนขออนุญาตอ้างชื่อท่านกุลดิษฐ์ท่านก็อภิปรายมาแล้วเราไม่ได้เตรียมกันแต่เราเห็นตรงกันว่า วัคซีนต้องมีโดส3ต้องมีโดส4แน่ๆในปี 2565 16,000 ล้านนี้เตรียมเอาไว้เถอะครับไว้สำหรับจัดซื้อจัดหาวัคซีน บูสโดส3เนี่ยปลายปีนี้ต้องใช้แน่ๆ กระทรวงสาธารณสุขประกาศเมื่อวานนี้เองว่าจะเริ่มประมาณปลายกันยานี้ booster dose 3แล้วก็ใช้ไปจนกระทั่งถึงธันวามกรากุมภาเริ่มมีรุ่น โรควัคซีนรุ่น2มาท่านเตรียมเงินไว้เป็นหมื่นหมื่นล้านเถอะครับเพื่อจะไปซื้อวัคซีนรุ่นใหม่เพื่อที่จะฉีด booster เข็มที่3และในทำนองเดียวกันขอสไลด์ถัดไปครับ วัคซีนที่เราเตรียมเอาไว้เป็นวัคซีนรุ่นเก่า ยังไงก็ต้อง booster แต่คนที่อย่าว่าแต่ booster เลยครับเข็ม1เข็ม2เนี่ยเข็ม3เนี่ยยังไม่พอ คนสูงอายุ เด็กอายุ 12 ถึง 18 ยังฉีดไม่ครบต้องใช้อีกเป็น 4 ล้านโดส และต้อง booster ให้เขาอีก เด็กอายุต่ำกว่า 12 จนถึง 4 ขวบต้องใช้อีกเป็น 10 ล้าน เพราะฉะนั้นเงินที่มีอยู่เนี่ยไม่เพียงพอครับ ท่านบอกว่าท่านไม่จะจัดสรรเอาไว้ท่านจะไปใช้งบเงินกู้อย่างเดียวไม่เพียงพอ งบอันนี้ที่เป็นงบกลางเนี่ยจำเป็นต้องเอาไปใช้ แม้จะเป็นงบฉุกเฉินหรือเงินในข้อหมวด 3/1 เนี่ยซึ่งท่านก็ต้องใช้ ขอสไลด์ถัดไปครับ เราเพิ่งฉีดไปได้เท่าไหร่ครับ29 ล้านโดสเมื่อวันที่ 26 เราตั้งเป้าว่าจะฉีดให้ได้ 70% ของประชากรตีว่า 70 ล้านคน 70% ก็ประมาณ 50 ล้านโดส ขอไป 50 ล้านคนฉีด 2 คนก็ประมาณ 100 ล้านโดสนี่ยังไม่ได้ booster ถ้า booster อีกก็ต้องเป็นอีกประมาณ 150 ถึง 200 ล้านโดส ท่านประธานครับมีงานวิจัยอันนึงผมใช้เวลาอีกนิดเดียวเรื่องนี้สำคัญมากครับ เป็นงานวิจัยของ University of Hong Kong เขาเพิ่งแถลงมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าการจะฉีดวัคซีนให้ได้ภูมิ ต้านทานภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ย เขาพบว่าไฟเซอร์เนี่ย ต้องฉีดถึงประมาณ 97% ของ population นะครับไม่ใช่ 70% และถ้าฉีดโคโรนาแวค หรือซิโนแวคต้องฉีดประมาณ 143% ของ population หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าฉีด 100% แล้วยังไม่พอ ต้องฉีด up ไปอีก 43% ให้ได้เป็น 143% ถึงจะได้ภูมิต้านทานหมู่เพราะฉะนั้นที่เราเชื่อในทฤษฎีในอดีต ว่าภูมิคุ้มกันหมู่จะเกิดเมื่อฉีดให้ได้ 70% ของประชากรนั้น ถูกหักล้างไปแล้วด้วยเดลต้าและกำลังจะมีเบลต้าเข้ามากำลังจะมีเบต้าเข้ามากำลังจะมีแลมด้าเข้ามาเพราะฉะนั้น 70% นั้นเอาไม่อยู่แล้ว สำนักงบประมาณและรัฐบาลท่านเตรียมเงินไว้อีกเป็นหมื่นหมื่นล้าน เพื่อที่จะหาวัคซีนเวอร์ชั่นใหม่รุ่นใหม่และฉีด booster เข็ม 3และไปถึง 6 เดือนหลังจากนั้นท่านต้องเตรียมไว้สำหรับฉีดเข็ม 4 ครับประมาณปลายปี 65 ก็คือตุลาพฤศจิกาธันวา 65 ถัดมาอีกนิดเดียวจบแล้วครับท่านประธานครับ Anti Rapid Anti ATK Antigen Test ท่านประธานครับ ผมสนับสนุนให้ใช้เงินฉุกเฉิน และงบกลางจัดซื้อจัดหา ATK เป็นการเร่งด่วน ถ้าจะเปิดประเทศ ฉีดขออภัยตรวจให้กับประชากรกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มที่จะทำรายได้ทางเศรษฐกิจ ซึ่งมีอยู่ไม่ต่ำกว่า 10 ล้านคน ให้เขาตรวจฟรี ทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ1ครั้ง 1 เดือนก็คือตรวจ4ครั้ง ตรวจไปจนกว่าประเทศไทยจะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ก็คืออย่างน้อยอีก6เดือนถึงประมาณเดือนมกราคมกุมภาพันธ์ปี 2565 เอา4ครั้งต่อเดือนคูณเข้าไปอีก6เดือนคือ24ครั้ง24ครั้งคูณด้วยประชากรประมาณ10ล้านคน คูณเข้าไปเลยครับเพราะฉะนั้นเงินท่านเตรียมไว้เลยครับอีกไม่น้อยกว่า 5,000 ล้านเพื่อซื้อ ATK มาตรวจให้กับคนไทย ถึงจะปลอดภัยและเปิดประเทศได้อย่างมั่นใจมีความปลอดภัย ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ผมจบด้วยคำกล่าวว่า ผมฝากผู้มาชี้แจงจากสำนักงบประมาณและกระทรวงการคลัง ผมไม่เห็นด้วย กับข้อสังเกตของสภาผู้แทนราษฎร ในย่อหน้าที่3ที่ให้ตัด วรรควงเล็บ1ของระเบียบการใช้เงินงบฉุกเฉินท่านไปพิจารณาและเอาคำอภิปรายของผมไปพิจารณาด้วยว่าท่านคงไว้ตามเดิมครับดีแล้วครับปลอดภัยสำหรับประเทศไทยแน่นอนขอบคุณท่านประธานครับ